มหรสพ สื่อสร้างสืบสยาม ศิลปะวัฒนธรรมนาม นบน้อม ภาษากวีงาม อารยะ ไทยประเพณีพร้อม เรียกแท้ ทองครามเทพสิทธานีกวีวณิพก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการมหรสพแห่งสยามสัปดาห์นี้ ขอนำเสนอการบรรเลงดนตรีจีน เพลงชินยวนยางหัวเตี้ยม่ง หรือเพลงเปาบุ้นจิ้นค่ะ และการแสดงชุดชุมนุมเผ่าไทย การบรรเลงและการแสดงจะมีความน่าสนใจอย่างไร ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมค่ะ ดิฉันประภารดีจันรอดผู้ดำเนินรายการ อำนวยการบรรเลงและการแสดงโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมเกียรติภูมิภักดิ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีค่ะ
ลำดับต่อไปเป็นการบรรเลงดนตรีจีนในเพลงซินหยวนหยางหูเตี่ยม่งหูเตี่ยม่งนะคะ ในเพลงที่เรารู้จักกันในเพลงเป่าบุ้นจิ้นค่ะ เป็นเพลงประกอบละครโทรทัศน์จีนนะคะ ตอนจบในเรื่องของเปาบุ้นจิ้น เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดค่ะ จากเพลงประกอบละครโทรทัศน์จีนตอนจบเรื่องเปาบุ้นจิ้นค่ะ ความหมายของเพลงนี้หมายถึงการแต่งงานหรือการครองคู่ ซึ่งทำได้เพียงในฝันไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริงค่ะ
它是一种粤语，它论自然和哲学。
ค่ะ เชิญทุกท่านรับชมค่ะ
都朋友。好到对水水干流，就把笑悄悄跟秋，明奥清风似别流。又来就有情人桥，又赛金刀就人苦，爱情严格就好辛苦。是要问你个明白，还是要转转糊涂？知多知少难知足，看似个人样蝴蝶，不应该的年代。可是谁又能把多人是天的悲哀？花花世界，鸳鸯蝴蝶，带人间的之天，而古有三经典，不如万有口门。我也想那东流水，梨花园却不可留。今日让我心都伴游，秋到对水水干流，丢飞悄悄悄跟秋，明朝清风似别流。又来就有情人桥，又赛金刀丢人苦，还是千个字好辛苦。是要问你个明白，还是要转转糊涂？知多知少难知足，看似个人样蝴蝶，不应该的年代，可是谁又能把多样时间里的你爱？花花世间，鸳鸯蝴蝶，爱人间的世间，何苦要伤心间？不如温柔口门。看似个鸳鸯蝴蝶，不应该的年代，可是谁又能把多样时间里的爱？花花世间，鸳鸯蝴蝶，爱人间的世间，何苦要伤心间？不如温柔口门。
ลำดับต่อไปเป็นการแสดงชุดระบำชุมนุมเผ่าไทยค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงที่นำมาจากการแสดงละครประวัติศาสตร์ เรื่องอานุภาพแห่งความเสียสละ จากบทประพันธ์ของพระท่านพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ ผู้แสดงจะแต่งกายตามแบบชนชาติไทยเผ่าต่างๆ ได้แก่ ไทยกลาง ไทยล้านนา ไทยใหญ่ ไทยล้านช้าง สิบสองจุไทย และไทยอาหมค่ะการแสดงจะรำออกมาทีละเผ่า โดยมีเนื้อร้องและท่ารำที่แตกต่างกันไปตามเชื้อชาติค่ะ
泰国人总故事。
เชิญทุกท่านรับชมค่ะ
นี่คือไท ล้านช้าง อยู่ข้างเคียง เคยร่วมเรียง อยู่เป็นสุข เอ่ยทุกสมัย แม่น้ำโขง กั้นเขต ประเทศไว้ แต่ไม่กัน ดวงใจ ที่รักกัน นี่พี่น้องชาวสิบสองไทย พี่เอ๋ยใหญ่แน่แท้ไม่แปรผัน ต้นเชื้อสายไทยน้อย แหล่งสำคัญ สมัยดึกดำบรรพ์
นี่พี่น้องพวกสุดท้าย ที่เข้ามา ก็เป็นไทยชื่อว่า ไทยอา
ล้วนเลือดเนื้อ เชื้อไทย ไฟนิยมให้ อาณาประชาคมไทยสมบูรณ์ ให้พี่น้องพวกสุดท้าย ที่เข้ามา ก็เป็นไทยชื่อว่า ในอารมณ์ ล้วนเลือดเนื้อ เชื้อไทย ไฟนิยมให้อาณาประชาคมไทยสมบูรณ์